ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วนั้นนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า หนึ่งถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เป็นสัปดาห์ที่มีเรื่องให้ลุ้นกันอยู่ทั้งสัปดาห์ทีเดียว เดี๋ยวดี เดี๋ยวหงุดหงิดอะไรของมันก็ไม่รู้ครับ ซึ่งผมก็จะแจกแจงให้ฟังชัดๆดังต่อไปนี้ ในสัปดาห์หน้าสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นมีดาวที่อยู่ในทุสถานภพนะครับ ก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวพุธ อยู่ในเรือนอริ แล้วก็มีดาวศุกร์อยู่ในเรือนมรณะ นะครับ ดาวพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภ ลาภที่หมายถึงลาภผลนะครับ จะมีรายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางจุกจิกอยู่ไม่น้อยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ แล้วเป็นการจ่ายนะครับที่เรารู้สึกหงุดหงิดกับมันพอสมควร เพราะไปสัมพันธ์อยู่กับดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วย เป็นไปได้ว่าชาวพฤษภอาจจะมีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินหรือเสียทรัพย์ ซึ่งสาเหตุนำมาจากคนรักหรือคู่ครองหรือเพศตรงข้าม นี่คือคือประการที่หนึ่งที่ซินแสหมิงได้อธิบายให้ฟังไว้ตรงนี้ ประการที่สองนะครับ ชาวพฤษภจะมีเรื่องจุกจิกใจยุ่งยากใจเกี่ยวกับภายในครอบครัวญาติพี่น้องด้วย เรื่องเงินด้วย เพราะว่าดาวอาทิตย์ก็ไปสัมพันธ์อยู่กับดาวอังคารในเรือนอริ ซึ่งดาวอาทิตย์นั้นก็มาจากเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีพฤษภ แต่โชคดีอย่างหนึ่งคือคุณยังมีเงินเข้ามาไม่ขาดนะครับ เพียงแต่มันมีรายจ่ายบางอย่างรออยู่ และเป็นรายจ่ายที่ทำให้เราเองหงุดหงิด และไม่ค่อยแฮปปี้กับมันเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวพฤษภ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ สามวันนี้ของชาวพฤษภในสัปดาห์หน้าเป็นสามวันที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ นะ พุธพฤหัสศุกร์จะมีเรื่องจุกจิกและหงุดหงิดใจเข้ามาไม่น้อย นะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะเป็นสาเหตุทำให้คุณหงุดหงิดใจนั่นก็คือเรื่องความรัก อย่าพยายามไปสร้างข้อขัดแย้งปัญหาต่างๆใดๆที่มันนำไปสู่เงื่อนไขที่ทำให้คุณเองนั้นจะต้อง จุกจิกใจหรือทุกข์ใจกับเรื่องความรักแต่สำหรับใครที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้แล้ว ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้ดีนักนะครับเรามีความรู้สึกว่าเราอึดอัดใจกับมันอย่างมากทีเดียว ก็ขอให้ชาวพฤษภซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นลัคนาราศีที่อดทนอยู่แล้ว นะฮะเพราะว่าเป็นลัคนาราศีรูปวัวนะครับก็ขอให้อดทนนิดนึงนะ เพราะว่าดาวมันเดินแบบนี้เรื่องความรักดูเหมือนกับว่าพูดไปอะไรก็เข้าตัวไปซะหมด นะแต่ยังไงก็ตามนะครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์เป็นสองวันที่คุณเองนั้นจะแฮปปี้ขึ้น สบายใจขึ้นแล้วก็อยากจะบอกกับชาวพฤษภว่าทั้งดาวพฤหัสและดาวเสาร์นั้น ยังตีโกนถึงชาวลัคนาราศีพฤษภที่เขาเรียกว่าตีโกนร่วมธาตุดิน เอ่อดวงคุณยังมีกำลังที่กล้าแข็งอยู่นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องที่จุกจิกที่ผมพยากรณ์ไปว่าเนี่ยก็เป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังไว้นะยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล